สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพากันไปใส่โค้ดกันนะครับ โดยที่เกมนี้ก็จะมีโค้ดเหมือนเกมอื่นๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโค้ดของเกมนี้ครับจะค่อนข้างจำกัดเวลานะครับ ก็คือ อาจะมีไลฟ์ใน YouTube นะครับ เป็นไลฟ์เกมโทรัม หลังจากนั้น สอง ชั่วโมงก็จะเป็นช่วงเวลาการใส่โค้ดนะครับ จะมีเวลาจำกัดอยู่เพียงแค่ สอง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราใส่ไม่ทันก็คือจะไม่ได้ตัวไอเทมเลยนะครับ ซึ่ง แต่ละครั้งที่เขามีการแจกโค้ดนะครับ อันนี้ก็จะมีสถานที่ ค่อนข้างจะต่างกันนะครับ บางทีอาจจะเป็นเมืองโซเฟีย บางทีอาจจะเป็นเมืองเอลสคาโล ซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นเมืองเอลสคาโลนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นมือใหม่แบบนี้ครับ แล้วเราก็ ยังไม่สามารถ วาร์ปไปเมืองเอลสคาโลได้ อันนี้เราก็อาจจะ ซื้อวาร์ปในบอร์ดนี้ครับ เราก็พิมพ์หาไปเลยครับ เอลสคาโล แต่ว่านี้ผมจะไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าผมจะมีตัว ใบวาร์ปที่เขาแจกเป็นช่วงต้นเกมแล้วก็เป็นช่วง เก้า ปีนะครับ ผมก็ใช้ใบวาร์ปตัวนี้แทนนะครับ นี่ครับ ตัววาร์ป แล้วก็เรามาถึงเอลสคาโลนะครับ แล้วก็อันนี้ วันนี้จะมีการใส่โค้ดที่ร้านผสมเมืองเอลสคาโลนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ ร้านผสมนะครับ แล้วก็การใส่โค้ดของเกมนี้ก็จะเป็นการพิมพ์พิมพ์เป็นแชทสีขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโค้ด ผมก็ใส่โค้ดเข้าไปนี่ครับ มันก็จะขึ้นมาว่าของขวัญจาก keyword จะถูกส่งให้ภายหลัง อันนี้ก็จะได้ของขวัญหลังจากอัปเดตเกมนะครับ แล้วก็หลังจากมีการอัปเดตนะครับ อันนี้ก็จะมีกล่องของขวัญสีชมพูส่งมาให้เรานะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ นะครับ อ่านของขวัญ เราก็จะ มี potion ชีวิตแล้วก็กล่องพิลโล่ส่งมาให้นะครับ อันนี้ก็คือตัวที่เราไปใส่โค้ดกันมานะครับ เราก็รับกันไปเลยครับ จริงๆโค้ดควรใส่ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีของที่จำเป็นสำหรับเราอย่างเช่น request ครับ เดี๋ยว request เราก็สามารถไป request ได้ที่ห้องสมุดนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นะครับ Request จะสามารถ รีได้กับตัวนี้เลยครับ นะครับ กดย้อนกลับไปผจญภัยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ